สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 49 ประเทศในทวีปเอเชีย เริ่มจากเอเชียตะวันออกนะครับ ประเทศจีน เมืองหลวงปักกิ่ง ประชากร 1,300 ล้านคน ประเทศญี่ปุ่น เมืองหลวงโตเกียว ประชากร 126 ล้านคน ประเทศที่ 3 ไต้หวัน เมืองหลวงไทเป ประชากร 23 ล้านคน ประเทศเกาหลีเหนือ เมืองหลวงเปียงยาง ประชากร 25 ล้านคน ประเทศเกาหลีใต้ เมืองหลวงโซล ประชากร 51 ล้านคน ประเทศมองโกเลีย เมืองหลวงอูลานบาตา ประชากร 3,000 ล้านคน ประเทศฮ่องกง ประชากรประมาณ 7,300,000 คน ประเทศมาเก๊า ประชากร 600,000 คน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ประชากรประมาณ 69 ล้านคน ประเทศเวียดนาม เมืองหลวงฮานอย ประชากร 95 ล้านคน ประเทศพม่า เมืองหลวงเนปิดอว์ ประชากร 53 ล้านคน ประเทศลาว เมืองหลวงเวียงจันทน์ ประชากร 7 ล้านคน ประเทศกัมพูชา เมืองหลวงพนมเปญ ประชากร 16 ล้านคน ประเทศบรูไน เมืองหลวงบันดาร์เซอรีเบอกาวัน ประชากรประมาณ 400,000 คน ประเทศมาเลเซีย เมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์ ประชากร 42 ล้านคน ประเทศฟิลิปปินส์ เมืองหลวงมะนิลา ประชากร 106 ล้านคน ประเทศสิงคโปร์ เมืองหลวงสิงคโปร์ ประชากร 5.6 ล้านคน อินโดนีเซีย เมืองหลวงจาการ์ตา ประชากร 267 ล้านคน ประเทศติมอร์เลสเต เมืองหลวงดิลี ประชากร 1.7 ล้านคน เอเชียใต้ ประเทศอินเดีย เมืองหลวงนิวเดลี ประชากร 1,300 ล้านคน ประเทศปากีสถาน เมืองหลวงอิสลามบัด ประชากร 212 ล้านคน ประเทศอัฟกานิสถาน เมืองหลวงคาบูล ประชากร 37 ล้านคน ประเทศบังกลาเทศ เมืองหลวงธากา ประชากร 161 ล้านคน ประเทศเนปาล เมืองหลวงกาฐมาณฑุ ประชากร 28 ล้านคน ประเทศศรีลังกา เมืองหลวงศรีชยวัฒนปุระโกเต ประชากร 21 ล้าน ประเทศภูฏาน เมืองหลวงทิมพู ประชากร 750,000 คน ประเทศมาลดีฟส์ เมืองหลวงมาเล ประชากร 510,000 คน เอเชียกลาง ประเทศอุซเบกิสถาน เมืองหลวงทาชเคนต์ ประชากร 32 ล้านคน ประเทศทาจิกิสถาน เมืองหลวงดูซันเบ ประชากร 9 ล้านคน ประเทศคาซัคสถาน เมืองหลวงนูร์ซุลตัน ประชากร 18 ล้านคน ประเทศเติร์กเมนิสถาน เมืองหลวงอัสกาบัต ประชากร 5 ล้านคน ประเทศคีร์กิสถาน เมืองหลวงบิชเคก ประชากร 6 ล้านคน เอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือตะวันออกกลาง ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมืองหลวงริยาด ประชากร 33 ล้านคน ประเทศอิหร่าน เมืองหลวงเตหะราน ประชากร 81 ล้านคน ประเทศตุรกี เมืองหลวงอังการา ประชากร 79 ล้านคน ประเทศเยเมน เมืองหลวงซานา ประชากร 28 ล้านคน ประเทศอิรัก เมืองหลวงแบกแดด ประชากร 38 ล้านคน ประเทศโอมาน เมืองหลวงมัสกัต ประชากร 4 ล้านคน ประเทศซีเรีย เมืองหลวงดามัสกัส ประชากร 16 ล้านคน ประเทศจอร์แดน เมืองหลวงอัมมาน ประชากร 9.9 ล้านคน ประเทศอาเซอร์ไบจัน เมืองหลวงบากู ประชากร 9.9 ล้านคน ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมืองหลวงอาบูดาบี ประชากร 9.6 ล้านคน ประเทศจอร์เจีย เมืองหลวงทบิลิซี ประชากรประมาณ 3.7 ล้านคน ประเทศอาร์เมเนีย เมืองหลวงเยเรวาน ประชากร 2.9 ล้านคน ประเทศอิสราเอล เมืองหลวงเยรูซาเล็ม ประชากร 8.8 ล้านคน ประเทศคูเวต เมืองหลวงคูเวตซิตี้ ประชากร 4.1 ล้านคน ประเทศกาตาร์ เมืองหลวงโดฮา ประชากร 2.7 ล้านคน ประเทศเลบานอน เมืองหลวงเบรุต ประชากร 6.8 ล้านคน ประเทศไซปรัส เมืองหลวงนิโคเซีย ประชากร 1.1 ล้านคน ประเทศปาเลสไตน์ เมืองหลวงเยรูซาเล็ม ประชากร 5 ล้านคน ประเทศบาห์เรน เมืองหลวงมานามา ประชากร 1.5 ล้านคน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ